หมึกช็อต หมึกช็อต ได้มาแล้วนี่ ซาซิมิปลาหมึกสดๆ เลย อยู่หนองคายเลยจ้ะพี่น้อง เพิ่นเปิดร้านมื้อแรก ร้านครัวสองเจ้า <laughs> นี่มาแล้ว โอเค มาเลย แล้วก็นี่คือไฮไลท์ของเฮาคือหมึกช็อตพี่น้อง อันจับให้เฮาครั้งแรกนี่พี่น้อง ตื่นเต้นคัก นี่ให้มันดูดก่อน อุ้ย บ่มีดราม่าเด้อพี่น้อง อันนี้กินแบบสดๆ ไปเลย ตามกระแสที่เขากิน เดี๋ยวกินคำแรกเลยนะ กัดหัวให้มันบ่
นั่นนะครับ กัดคอให้มัน
กัดคอให้มันขาดเลยพี่น้อง <laughs> นี่หมึกมันสิออกมาแล้วแบบนี้ มาลุ้นกันว่ามันแซ่บบ่ หนึ่ง สอง สาม ระวังมันกัดปากเฮาเด้อ แซ่บ เสียดายเนาะ เฮาบ่ได้ไปกินอยู่กลางทะเลเนาะ ตกสดๆ เนาะ อยากไปอยู่เด้พี่น้อง ครั้งหนึ่งในชีวิต อันนี้ก็ครั้งแรกเด้นี่ ตื่นเต้นคัก เชื่อบ่ว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่าปากผมต้องดำกับหมึกแน่เลย <laughs> ยิ่งแก้วมากกว่านึกว่า สมัยโบราณ หนังโบราณนะที่เขาแข้วดำๆ นะพี่น้อง
นี่ถึงร้านสอง ครัวสองเจ้า ขายอาหารไทยซีฟู้ด สดซาซิมิ หมึกช็อตทะเลเผา คนละ
สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พบกับโอมอีกแล้วกับปะไปเลาะ มื้อนี้โอมพามาเลาะกินหมึกช็อต อยู่หนองคายมีหมึกช็อตแล้วพี่น้อง ตื่นเต้นมากเลย เฮาบ่ต้องไปไกลถึงทะเลแม่นบ่ บ้านเฮาก็มีหมึกช็อต มื้อนี้เพิ่นเปิดมื้อแรกอยู่ร้านครัวสองเจ้า ครัวเจ้าสอง ครัวสองเจ้านี่แหละ อยู่หนองคายพี่น้อง เดี๋ยวโอมจะบอกทางมาเด้อ ไปลุ้นหมึกช็อตกันเลย ตื่นเต้นคัก ครั้งแรก
หมึกช็อต หมึกช็อต
สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พบกับโอมอีกแล้วกับปะไปเลาะ สิพามากินหมึกช็อต อยู่หนองคายมีหมึกช็อตแล้วเด้อพี่น้อง โอมบ่รู้ว่ามีร้านอื่นบ่ แต่ว่าร้านนี้เพิ่งเปิดมื้อแรก นี่ ได้มาแล้วนี่ ซาซิมิปลาหมึกสดๆ เลย อยู่หนองคายเลยจ้ะพี่น้อง เพิ่นเปิดร้านมื้อแรก ร้านครัวสองเจ้า <laughs> นี่มาแล้ว โอเค มาเลย แล้วก็นี่คือไฮไลท์ของเฮาคือหมึกช็อตพี่น้อง หนองคายมีหมึกช็อตแล้ว บ่ต้องไปกินไกลถึงพัทยาถึงทะเลเลย อยู่น้ำโขงบ้านเฮาก็มี อ่ะ เอาใส่ให้แน่ บ่กล้าจับ เช เดี๋ยวให้เพิ่นจับให้เฮา ครั้งแรกนี่พี่น้อง ตื่นเต้นคัก นี่ให้มันดูดก่อน อุ้ย บ่มีดราม่าเด้อพี่น้อง อันนี้กินแบบสดๆ ไปเลย ตามกระแสที่เขากิน เดี๋ยวกินคำแรกเลยนะ กัดหัวให้มันบ่
นั่นครับ กัดคอให้มัน
กัดคอให้มันขาดเลยพี่น้อง นี่หมึกมันสิออกมาแล้วแบบนี้ มาลุ้นกันว่ามันแซ่บบ่ หนึ่ง สอง สาม ระวังมันกัดปากเฮาเด้อ แซ่บ แซ่บมาก น้ำจิ้มอร่อยอีหลี เนี่ย ซดน้ำก่อน นัว สุดยอด สั่งมาสามโตมื้อนี้ สั่งมาทดลองก่อนว่ามันแซ่บบ่ เอาก้างมันออกก่อนพี่น้อง ขาคาวแป๊บหนึ่ง แซ่บ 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 นี่มันยังดิ้นโดดๆ อยู่ ตัวที่สอง ตัวที่สอง มาลุ้นกัน โคตรหวานเลย บ่คาว แล้วแบบสดๆ เลยพี่น้อง มันจะดูดน้ำจิ้มก็ลงไป ตัวนี้บ่ดูด ตัวนี้มันดูด ยัดลงไป นี่หมึกมันสิออกมาแบบนี้ เสียดายเนาะ เฮาบ่ได้ไปกินอยู่กลางทะเลเนาะ ตกสดๆ เนาะ อยากไปอยู่เด้พี่น้อง ครั้งหนึ่งในชีวิต อันนี้ก็ครั้งแรกเด้นี่ ตื่นเต้นคัก เชื่อบ่ว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่าปากผมต้องดำกับหมึกแน่เลย <laughs> ยื่นแข้วมาก็นึกว่า สมัยโบราณ หนังโบราณน่ะ ที่เขาแข้วดำๆ นะพี่น้อง บ่ต้องหัวเด้อ มันเป็นหมึกของปลาหมึกสดๆ เลย จุ่มไปเสียบ่ เอามือหยุมไป เพราะว่าน้ำจิ้มเพิ่นอร่อยอีหลี ร้านเปิดมื้อแรกพี่น้อง เดี๋ยวผู้ใดสนใจอยากมากินหมึกช็อตน่ะ ทักมาหาผมเลยเด้อ คนหนองคายเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะบอกรายละเอียดทุกอย่างเลย ครับ ปากดำบ่พี่น้อง ตัวที่สอง ตัวที่สอง เฮ้ย ตัวที่สาม เชื่อว่าตอนนี้ <laughs> รู้สึกว่าหมึกติดแข้ว เห็นปะ หมึกนั่น ตายละ มา หวานหวาน เอ้า มันคือแบบ ไฟดับพี่น้อง หวานครับ น้ำจิ้มรสเด็ดเนี่ย น้ำจิ้มนี่ก็ได้ เสร็จไปแล้วสามแก้ว นี่ต่อไปเราจะกินซาซิมิกัน อันคือซาซิมิ มีวาซาบิกับน้ำโยซุ ขาคาวกัน หวานครับพี่น้อง มาต่อ มาต่อ นี่เราจะกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด กับแครอทกับหัวไชเท้า อร่อย แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากกินอันอาหารทะเลสดๆ นี่ ร้านนี้เพิ่นพร้อมเสิร์ฟเลย มีเป็นบ่อพุ้นนะ เปิดตั้งแต่เช้าจนฮอดแลงพุ้นละ เดี๋ยวจะบอกเวลาอีกเทื่อ เดี๋ยวจะชิมอันนี้ก่อน อุ้ย หัวมันตายังใสๆ อยู่เลย เอาเฮีย พี่น้องน้ำลายไหลบ่ ขออภัยคนที่บ่กินดิบเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บ น้ำจิ้มซีฟู้ดก็แซ่บอยู่เลย ราดไปเลย เอานี้นำ วาซาบิ มืดดีเด้อพี่น้องเด้อ มันกินค่ำ มา น้ำจิ้มรสเด็ดมาก พี่น้องเคยกินบ่ เทื่อแรกคือกัน ตื่นเต้นว่าตอนแรกมันสิคาวบ่ บ่คาวเลย รู้แล้วคาวหยัง คาวเดียวเบิด อยากลองคือกันเนาะ แต่ว่าเนื้อดิบเฮายังกินเนาะ ซาซิมิอีสาน แซ่บ เกลี้ยงถาดพี่น้อง แซ่บหลาย ครั้งแรก ครั้งแรก คนหนองคายผู้ใดสนใจเด้อพี่น้อง มาเลยร้านนี้ครัวสองเจ้า เพิ่นเปิดใหม่มื้อนี้ อาหารทะเลซีฟู้ด มีอาหารตามสั่ง มีหยังก็ทุกอย่างเลย แซ่บ หาข้าวก่อน ปุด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  ละลายในปาก ประสบการณ์ใหม่ เดี๋ยวผู้ใดอยากกินเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิปักหมุดไปให้คนหนองคาย ไม่น่าเชื่อว่าหนองคายจะมีซาซิมิปลาหมึก บ่ต้องไปกินไกลถึงอันต่างจังหวัดหรือว่าที่ทะเลเนาะ โอเค มื้อนี้ก็พอส่ำนี้เนาะ ประสบการณ์ครั้งแรกของโอมก็คือกินซาซิมิหมึกช็อต ไม่น่าเชื่อว่าจะกินหมดสามโตพี่น้อง พอแล้วส่ำนี้นะ พอได้รู้รสว่ามันเป็นรสชาติแบบไหน หวานกลมกล่อมเนาะ โอเค ที่สำคัญน้ำจิ้มต้องรสเด็ด น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดคือ the best ร้าน อันพนักงานเจ้าของร้านเพิ่นก็ใจดี โอเคพี่น้อง มื้อนี้พอส่ำนี้เนาะ ฝากร้านครัวสองเจ้านี้เด้อ คันผู้ใดอยากมากินหมึกช็อต เดี๋ยวมื้อนี้อมไปละ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมปะไปเลาะ แต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ ถ้ามักคลิปนี้ เดี๋ยวจะเฮ็ดคลิปม่วนๆ พาไปเลาะไส พ้อกันใหม่ ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย อ๋อ My God หมึกช็อต